เบิ้งจ้ะพี่น้องอันลักษณะเขาคล้ายๆต้นผักบุ้งบ้านเราเลยนะคะ แบบ ธรรมชาตินะคะ ธรรมชาติแสนสวยนะคะ ดูแล้วรีแลกซ์ แก้ฮ้อนค่ะพี่น้อง คลายร้อนเดือนเมษานะคะค่ะนี่ อันนี้มันเพิ่งเกิดขึ้นมาใหม่แหม นิ้วมือนี่แหม ลำทั่วหัวหัวโปมือนี่ ใหญ่คักพี่น้องพุ่นน่ะเฮ็ดอั่วตั่วอยู่แหม สวัสดีเด้อค่ะพี่น้อง ป้องปายสุผู้สุคน เป็นจั่งใดแน่น้อสำบายดีกันเบิดสุคนบ่ มื้อนี้แม่พิมพ์สิพาอั่นพี่น้องไปเก็บอั่น ผักป่าอีกแหมค่ะ พากันมาย่าง ปกติก็มาย่างอยู่ดอกค่ะตั้งแต่สะเอ่อบ่มีผักก็มาย่างเป็นธรรมดานะคะ มื้อนี้ย่างแล้วเห็นผักแหมพี่น้องก็เลยอยากเก็บ เป็นผักบุ้งแหมค่ะผักบุ้งอิตาลี มันมีรสส้มนะคะ เอาไปแทนอั่นแกงส้มเอาไปเฮ็ดแกงส้มเพิ่นว่าแซ่บ แซ่บขนาดค่ะพี่น้องว่าซั้น ก็เลยอั่นย่างมาเบิ่งหั้นนะค่ะว่า มันออกหลายหรือบ่จั่งซี้เนาะ ไปเบิ่งกันเลยค่ะ สวัสดีจากลูกชายสุดหล่อของแม่พิมพ์นะคะพ่อบ้านก็มาด้วยกันค่ะ ขับรถให้แม่พิมพ์ค่ะ ป๊าด อากาศดีดีค่ะพี่น้องมื้อนี้ พุ่นน่ะอากาศนอกหมู่บ้านนะคะ ดอกบักแอปเปิลก็เห็นคือเก่านั่นล่ะค่ะ จานพานอยู่พี่น้องเบิ่งป่าบักแอปเปิลมันเป็นดอกแหม บรรยากาศนอกหมู่บ้านนะคะ ริมตลิ่ง พุ่นน่ะโอ้ยน้ำใสๆไหลเย็นนะคะ พุ่นน่ะฟ้าแจ้งจ้างปางค่ะพี่น้องมื้อนี้ พุ่นน่ะมีฮอดรถไฟค่ะพี่น้องเบิ่งโอ้ย ไปจ้าพี่น้องย่าง ในริมตลิ่งนี่นะคะ เพราะว่าผักบุ้งมัน ผักบุ้งอิตาลีนี่เขาจะชอบเกิดในริมตลิ่งนะคะ ผักบุ้งอันไม่รู้ว่าประเทศไหนมีบ้างนะคะ แต่ว่าประเทศอิตาลีเนี่ยก็มีนะคะ เป็นผักบุ้งเขาเรียกว่าผักบุ้ง ผักบุ้งในต่างแดนเนาะในแดนเมืองหนาว ป๊าดพี่น้องข่อยมาพ้อละเด้อ ป่าผักบุ้งแหมพี่น้องมันเกิดออกมาคาแขนละแหม ป้าติโทแสดงว่าข่อยมาสวยแหม มาสวยไปประมาณอาทิตย์หนึ่งเนาะถ้ามาอาทิตย์ที่แล้วนี่คักแน่นะพี่น้อง เดี๋ยวข่อยสิถ่ายให้เจ้าเบิ่งเด้อ นี่แหมจ้าพี่น้องผักบุ้งอิตาลีนะคะ ผักบุ้ง เอ่อเมืองหนาวนะคะ เขาจะชอบเกิดริมตลิ่ง ป๊าดพี่น้องป้องปายเบิ่งเอาค่ะผลสุดลูกหูลูกตานะคะ เบิ้งจ้ะพี่น้องอันลักษณะเขาคล้ายๆต้นผักบุ้งบ้านเราเลยนะคะแบบว่า เหมือนกันเปียบเลยค่ะ เบิ้งจ้ะพี่น้องคุยสิฮักให้เจ้าเบิ้งเด้อ ป๊าดที่โทษพี่น้องพุ่นพุ่นเอานอนั่งดินมัน พุ่นน่ะ อุ้ยกรอบคักขนาดพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะฟังเด้อจ้ะเสียงมัน ป๊าด ป๊อกวันนี้แม่ พี่น่ะต้นนี้ก็อ่อนๆจ้ะ ป๊าดได้ยินบ่จ้ะ ดังเปาะเปาะแม่ ดงผักบุ้งพะนะ พุ่นนะคะเบิ้ง ป๊าด คักเนาะพุ่นนะ หาเอาต้นมันเกิดใหม่นะคะมันจังอ่อนจังแสบ พุ่นนะทั้งล่างมันกำลังเกิดใหม่เนาะ ย่างมาเล่นเห็นก็เก็บเอาจ้ะพี่น้อง พุ่นนะ ริมตลิ่งนะคะโอ้ย ลำนี่มันคือโพดแท้เบิ่ง เบิ่งจ้ะพี่น้อง โพดโพ พี่นะลำหนึ่ง อ่อนอ้วตัว คนกับแนมเบิ่งข่อยอยู่ก็เกิด I don't care นะคะ ผมบ่ได้มาอั่น ทำลายทรัพยากรดอกจ้าข่อยมาเอาผักซื่อๆพุ่นน่ะเบิ่งเด้อจ้า โอ้ยเสียงหัก ดังปอกปอก เยอะมากเลยนะคะแบบสวยเลือกได้เลยค่ะเนี่ย พี่นะตรงนี้ ตรงนี้แห้งคักแห้งจ้ะพี่น้องเบิ่ง เปาะพุ่นนะ เสียงเพิ่นแหม่ตะสะอ่อน หากเอาสียาวๆเนี่ยพุ่นนะ ดังป๊อกป๊อกนะคะ เบิ่งล่ำมันค่ะพี่น้อง ป๊าดพนาวตี ก็สิมาเบิ่งทั้งพี่ดอก พุ่นนะ ลำใหญ่ๆสูงๆมัน ป๊าดพี่น้องเบิ่ง เสียดายข่อยมาอันซาโพด ถ้ามาตอนมันเกิดใหม่ๆนะพี่น้องเอ้ยปานว่าอัน หน่อไม้ฝรั่งพุ่นเด้ กากซากอยู่ อันนี้ข่อยมาสวยแล้วมันขึ้นสูงแต่ก็ยังกินได้อยู่นะคะ โอ้ยตัวนี้แม่พี่น้องเบิ่ง นี่นะอยากได้นอจังสี่นะคะนี่อันนี้มันเพิ่งเกิดขึ้นมาใหม่แหม่ อยู่นอกหมู่บ้านนี่เด้ค่ะ มันบ่ได้อยู่ไกลเด้ย่างมาพ้อก็เก็บเอาซื่อๆนี่ล่ะ พู้นน่ะป๊าดพระเจ้าจอร์จ ดังปวกปวกอยู่เว้ยเสียงเด็ด ปวกปวกว่าน่ะ
เดี๋ยวเก็บผักบุ้งเสร็จแล้วเราไปดูผักติ้วกันต่อนะคะ แล้วไปชมลำธารสวยๆมาฝากทุกๆคนด้วยค่ะ
ป๊าด สมกับว่ารถไฟเนาะยาวอาดลาดเด้อพี่น้องพุ่นแล่นเข้าภูเขาไปเลย
และแล้วคุณพ่อบ้านก็พาแม่พิมพ์มาถึงป่าผักอีก แห่งหนึ่งนะคะ ซึ่งไม่ไกลจากที่เดิมนะคะ ก็มีน้ำตกลำธารมาฝากเพื่อนๆทุกคน แล้วก็วิวดอกฟันสิงโตนะคะ เต็มพื้นแผ่นดินในขณะนี้เดือนเมษานะคะ ก็จะบานเต็มที่ เต็มพื้นแผ่นดินทั่วทุกหนทุกแห่งอย่างที่เห็นนี่นะคะ ก็คือเป็นอะไรที่ธรรมชาติมอบให้อย่างลงตัวและสวยงามค่ะทุกคน
หลังจากเก็บผักบุ้งเสร็จเราจะมีการมาลัดดูปลาแซลมอนนะคะ ว่ามันจะมาเกยตื้นไหมคุณดี อ่าอันนี้อิตาลีนะคะ ไม่ใช่阿拉สก้า ถ้าเป็น阿拉สก้านี่จะเต็มไปด้วยปลาแซลมอนนะคะ เขาจะขึ้นมาวางไข่ในสายน้ำอันตื้นเขินแบบนี้นะคะ จะพากันมาแบบแตกแซวๆเลยนะคะ เนี่ยเบิง โอ้ยเหมือน阿拉สก้าเนาะพี่น้อง แต่ไม่ใช่ค่ะ อันนี้อิตาลี ทางภาคเหนือนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นทางจะเป็นน้ำธารที่ไหลออกมาจากภูเขาทั้งปีนะคะ ไม่มีวันหยุดไหลนะคะ สายน้ำน้ำ เส้นเส้นนี้นะคะ คุณนะคะ พี่น้องโอ้ยสะอ่อน เป็นตามาอุ้มเอาปลาแซลมอนเมื่อหนึ่งใส่ผักปลาแซ่บๆจักบาทเนาะเขาทาเด้ เบิ่งจ้ะพี่น้องจักไหลออกมาแต่อันแต่ใสน้ำก็ได้ ไหลออกมาจากอันภูใต้ภูเขานะคะ ถ้าเป็นบ้านเฮาก็สิเป็นน้ำจันเนาะน้ำจัน ไหลเบิดปีเบิดชาตินะคะน้ำนี่กินได้นะคะเนี่ย ไหลทั้งปีเลยนะคะออกมาจากซอกหลืบภูเขาพะนะ ป๊าดมื้อนี้อากาศสวยมากเลยค่ะเพื่อนๆดู น้ำใสแบบปิ้งเลยนะคะ โอ้ย เห็นแล้วสดชื่นเนาะ เบิ่งเด็กน้อยมันก็เล่นไหม นะ อันย่างไปย่างมามาพ้อต้นผักติ้วแม่จ้าพี่น้อง อันนี้คือผักติ้วนะคะผักติ้วจะมีรสรสเปรี้ยวนะคะ กินได้เหมือนกันค่ะไอ้นี่ แซ่บอยู่ด้วยค่ะพี่น้องนี่ ผักติ้วป่านะคะ เอาไปกินก็ตำบักฮุงเนาะ เอาไปติ่มก็ปนปลาทูแม่พี่น้อง ผักติ้วป่าคนน่ะ เก็บเซยเห็นแล้ว ปาด อ่อนกรอบเปาะเปาะอยู่แม่จ้าพี่น้อง พุ่นน่ะ ปาดเงาเดียว ล้นคุแม่ เอามาคืออ่อนคักแท้ เด็ดเปาะเปาะเลยแม่จ้า ปาดอยู่สวนเอ่ออยู่ในป่าที่ห่างไกลผู้คนนะคะ เอ่อความสะอาดก็คือ รับประกันนะคะ เก็บผักป่านะคะ เดินชมธรรมชาติอันธรรมชาติอันสดชื่นแล้วก็มาเจอผักป่าอีก ปาดกำไรสองเด้งค่ะ ได้ทั้งสุขภาพกายสุขภาพใจนะคะ จัดไปค่ะ เดินขึ้นมาทางข้างบนนี่จะมี สระน้ำเนาะ หน้าร้อนเออน่าจะมีปลาเนาะ คุณนะพี่น้องโอ้ย วิวสวยงามนะคะยืนอยู่ด้านบน มองลงไปด้านล่างนี่จะสวยงามเนาะ มีแม่น้ำเล็กๆเบิ่ง เหมือนภาพวาดสมัยตอนเป็นเด็กนะคะ เป็นเด็กชอบวาดรูปภูเขาแล้วก็มีแม่น้ำเล็กๆก็มีบ้านคน ปะปนกันไปกับธรรมชาติ สวยงามได้ลงตัว พอดีเลยค่ะ
ไว้มาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดแชร์ คลิปชีวิตแม่บ้านในต่างแดน กับช่องพิมพ์ทองที่ต่างแดนนะคะ เดี๋ยวแม่พิมพ์จะนำคลิปใหม่ๆในต่างแดนมาให้เพื่อนๆที่เมืองไทยชม ว่าชีวิตแม่บ้านที่ต่างแดนน่ะเป็นยังไงบ้าง และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องพิมพ์ทองที่ต่างแดนด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีทุกๆคน ขอให้มีความสุขสมหวังดังตั้งใจนะคะ สวัสดีค่ะ